โรงเรียนตลิ่งชันวิทยานุสรณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 130/3 หมู่ 3 ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก จัดการศึกษาแบบสหศึกษา รับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2564 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน และมีนักเรียนจำนวน 104 คน การเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนตลิ่งชันวิทยานุสรณ์ ในด้านสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ 1. โรงเรียนได้ทำการประเมินตนเองตามเว็บไซต์ Thai Stop COVID Plus ของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ว่ามีความพร้อมหรือไม่นั้น จากข้อคำถามจำนวน 44 ข้อ สรุปได้ว่า โรงเรียนมีความพร้อมครบถ้วนทุกตัวชี้วัดที่จะสามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้ 2. โรงเรียนได้จัดทำประกาศและมาตรการในการปฏิบัติตนของบุคลากรและนักเรียน เผยแพร่ในเว็บไซต์และเพจ Facebook ของโรงเรียน และให้นักเรียน ผู้ปกครอง ประเมินความเสี่ยงของตนเองในเว็บไซต์เซฟไทยอีกด้วย 3. โรงเรียนได้กำหนดจุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิ รับเจลแอลกอฮอล์และสแกนไทยชนะ ตั้งแต่บริเวณหน้าโรงเรียน ทางขึ้นอาคาร และหน้ามุขชั้น 2 ของอาคารรุ่งอรุณ มีจุดบริการให้นักเรียนล้างมือ 3 จุด คือ มุมอาคารด้านทิศตะวันตก ใต้อาคารด้านทิศตะวันออก และก่อนเข้าโรงอาหาร เมื่อนักเรียนจะเข้าเรียนตามห้องต่างๆ จะต้องกดเจลแอลกอฮอล์ที่หน้าห้อง มีการจัดโต๊ะนักเรียนให้มีการเว้นระยะห่างตามที่ศบคกำหนด และในส่วนของโรงอาหาร มีการกำหนดที่นั่งในโรงอาหาร กำหนดจุดการเข้าแถวซื้ออาหาร ขนมและทางเข้าออกอย่างชัดเจน การเตรียมความพร้อมในด้านบุคลากร โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ 1. ให้บุคลากรทุกคนประเมินตนเองตามเว็บไซต์ไทยเซฟไทย เพื่อประเมินความเสี่ยงการแพร่เชื้อให้กับเพื่อนในที่ทำงาน 2. สนับสนุนให้บุคลากรทุกคนพัฒนาตนเองในระหว่างปิดภาคเรียน ด้วยการอบรมออนไลน์ในเว็บไซต์ของหน่วยงานต่างๆ อย่างหลากหลาย การเตรียมความพร้อมในด้านรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนตลิ่งชันวิทยานุสรณ์นั้น จากการประเมินตนเอง การเตรียมความพร้อมและจำนวนนักเรียนของโรงเรียน สามารถจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้ เพราะมีสถานที่ในการจัดกิจกรรมเพียงพอและเหมาะสม แต่หากจำเป็นต้องจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ on hand on demand และ on air โรงเรียนก็พร้อมที่จะดำเนินการ เพื่อให้นักเรียนของโรงเรียนตลิ่งชันวิทยานุสรณ์ทุกคน ได้เรียนรู้อย่างเต็มกำลังความสามารถ ดังคำกล่าวที่ว่า โรงเรียนอาจหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ สวัสดีค่ะ